วัดร่องขุ่นที่จังหวัดเชียงรายครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนั้นเดินทางไปท่องเที่ยวซึ่งแรงบันดาลใจในการสร้างวัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์นะครับก็ต้องการให้วัดนี้เป็นงานศิลป์ประจำรัชกาลครับซึ่งวันนี้นะครับทางอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมปี 2554 ซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างวัดร่องขุ่นนะครับได้เปิดเผยว่าตนเป็นผู้ที่รักพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตั้งแต่เกิดครับโดยเคยทราบเรื่องการที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังหลายจังหวัดรวมถึงที่จังหวัดเชียงรายโดยทรงช่วยเหลือชาวไทยที่อาศัยอยู่บนที่สูงและด้านอื่นมากมายเมื่อตนเติบโตขึ้นและได้มีโอกาสไปเรียนด้านการวาดรูปหรือจิตรกรรมจึงได้รู้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็ทรงชอบการวาดภาพและยังทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะอย่างมากอีกด้วย ท่านทรงเป็นแรงบันดาลใจสำหรับตนเองตั้งแต่ยังเรียนวิทยาลัยเพาะช่าง และก็ระบุว่าหากมีโอกาสอยากจะขอถวายงานด้านศิลปะเพื่อพระองค์สักครั้งในชีวิตจึงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนศิลปะอย่างเข้มแข็งครับจนจบมหาวิทยาลัยศิลปากรและจากนั้นก็เดินทางไปที่วัดพุทธประทีปที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับร่วมกับรุ่นน้องคนหนึ่งวาดรูปศิลปะร่วมสมัยเพื่อถวายพระองค์โดยใช้เวลาสร้างสรรค์ผลงานเป็นเวลา 4 ปีเมื่อเดินทางกลับมายังประเทศไทยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็ทรงมีพระราชนิพนธ์หนังสือพระมหาชนกและได้รวบรวมจิตรกรรมที่เป็นศิลปะประจำรัชกาลที่ 9 จากศิลปินทั้งหมด 8 คนจึงได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ ด้วยการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมในตอนพระมหาชนกออกเรือแล้วเรือแตกว่ายน้ำ7 วัน 7 คืนซึ่งตนเห็นว่าเป็นตอนที่ดีที่สุดจึง เป็นความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณต่อตนเองอย่างล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ และทำให้ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะอย่างแท้จริงและทรงมีความทุ่มเทและละเอียดอ่อน
ครับอาจารย์เฉลิมชัยบอกด้วยนะครับว่าเมื่อเสร็จจากงานหนังสือพระมหาชนกนะครับก็กลับบ้านที่จังหวัดเชียงรายก็มาทุ่มเทเพื่อสร้างงานศิลปะสมัยใหม่ประจำรัชกาลของพระองค์ให้มีความยิ่งใหญ่จนในปัจจุบันทำให้มีวัดร่องขุ่นและผมก็จะทำต่อไปจนวันตาย
การถวายงานพระมหาชนกนั้น จึงทำให้ผมล่วงรู้หลายๆอย่างจากพระองค์ท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างผมเห็น พระองค์ท่าน ตรวจงานของพวกเราเป็น ปึ้งใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็สเก็ตของเราเป็น หลาย จะเป็นร้อยรูปที่ท่านพระองค์ท่านเอากลับไปที่วังแล้วก็ ท่านขับรถมาเอง ท่านขับรถแล้วหอบรูปของพระองค์หอบรูปที่ท่านตรวจ แล้วท่านมาถึง ก็หอบลงรถคนเดียวขับมาคนเดียวแล้วก็เอามาวาง แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลย ท่านรับสั่งกับพวกเราพวกเราตกใจมากที่เขาเฝ้าทุกคนตกใจมาก เราไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าอยู่หัว ขับรถมาเอง แล้วหอบงานปึ้งใหญ่ มาด้วยตัวเอง แล้วก็เอามาวางแล้วบอกว่า เราไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะเนี่ยไม่ได้นอนทั้งคืนเลยทรงตรวจอย่างละเอียดแล้วมี พระราชวินิจฉัยรูปอย่างละเอียดไปหมดว่านี้ควรจะอย่างนั้นควรจะอย่างนี้นู่นนี่ทีละรูปทีละรูปนั่นแหละคือที่มาและเหตุ ที่ทำให้ผมเนี่ย ต้องถวายชีวิตตัวเอง ถวายชีวิตตัวเองตั้งใจวันนั้นเลยว่า เสร็จพระมหาชนก กูจะกลับบ้าน กูจะกลับบ้านแล้วกูจะมาทำ กูจะทำสิ่งที่ พระองค์ท่านปรารถนา สร้างให้ จนวันตาย ทุ่มเท จะทำศิลปะที่ยิ่งใหญ่ประจำรัชกาลของท่าน กูตาย ทุ่มเท ทำจนวันตาย ผมไม่รู้จะพูดอะไรนี่คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่สุดตั้งแต่ผมเด็ก ผมรู้จักพระเจ้าอยู่หัว ผมรัก แล้วผมก็มีโอกาสอย่างที่ผมฝันผมก็ได้ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวอยู่ใต้พระบาทท่าน ทำงาน ผมไม่ได้ทำงานพระมหาชนกอย่างเดียวผมทำเหรียญ เมื่อท่าน ประชวรครั้งแรก ผมออกแบบเหรียญ ผมทุ่มเท วัดร่องขุ่น คือ ทุกอย่าง คือความรักวัดร่องขุ่นคือสิ่งที่ผม แทนพระคุณท่าน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน ผมอยากทำ ถวายท่าน ผมอยากทำให้มันยิ่งใหญ่ที่สุด ให้คนทั้งโลกรู้จักงานศิลปะของยุคสมัยของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่ผมปรารถนาเพื่อตอบแทนพระคุณของท่านที่ท่านเมตตาต่อประชาชนทั้งประเทศ ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อประชาชน พอแล้วครับ